สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพรจะมาต้มปลานะคะ ค่ะ ผัดปลากระพงขาวค่ะ แล้วก็จะต้มกินร้อนๆนะคะ เดี๋ยวยายพรจะให้ดูหม้อก่อนค่ะ ไฟ บ้านยายพรต้มปลานี่ค่ะ พริกแกงค่ะ เป็นแกงตำมาจากบ้านนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดค่ะ แล้วก็มีปลานะคะ ปลากระพงขาวตัวหนึ่ง แล้วก็มีพริก แล้วก็นี่ค่ะผัก มีผักจานใหญ่ค่ะ ยายพรอยากกินวันนี้ ไม่ได้กินมาหลายวันแล้วนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนค่ะ วันนี้เราจะใส่น้ำปลาร้านะคะ เพราะว่ายายพรลืมแวะซื้อน้ำปลาค่ะ ถ้าใส่น้ำปลาร้าก็ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ อย่างบ้านยายพรแกงปลาจะต้อง ที่บ้านจะใส่พริกก่อนค่ะ พรก็จะใส่พริกไปก่อนค่ะ ต้องใส่เยอะ น้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดใส่พริกไปแล้ว มันก็จะใส่ปลาไปนะคะ ปล่อยเขาเดือดค่ะ ฝาไว้ก่อนนะคะ สูตร อันนี้ต้มนี่ ยายพรคิดเองค่ะ <laughs> ชอบยังไงก็ต้มอย่างนั้นนะคะ เปิดหน้าต่างเลยค่ะ โอ้ย เผ็ดนะคะ ต้มค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำปลาร้าค่ะ โอ้ย เผ็ดค่ะ ยายพรไม่เปิดที่ดูดน้ำมันนะคะ เพราะว่า ต้มปลาบ้านเองเด้อพี่น้อง ต้มปลาบ้านเองแหละ ยายพรผักใส่ทีหลังนะคะปรุงก่อนถึงใส่ผัก ผงนัวค่ะใส่ อร่อยเยอะใส่เยอะนะคะ หัวจะได้ล้านเหมือนแฟนนะคะ ใส่ไป อันนี้ทุกคนคงเห็นนะคะว่าคืออะไร นะคะ เดี๋ยวแล้ว ปลานี่สุกง่ายอยู่ค่ะ กลับกันค่ะ จะเปื่อยแล้วเนี่ย ใส่เกลือหน่อยค่ะ เผ็ดได้แล้วแหละ ใส่เกลือหน่อยค่ะ เดี๋ยวปลาเราจะเปื่อยไปค่ะใส่ผักเลยนะคะผักจานใหญ่ของยายพรยายพรจะใส่ยายกินผักเยอะๆค่ะ มันก็จะผักใส่ผักค่ะ ไปเลย นี้เราใส่ผัก กัดอันนี้นะคะภาษาอังกฤษเรียกไงไม่รู้ค่ะแต่คนไต้หวันก็เรียก หัว เหยียนชัยหัวเหยียนชัยหัวค่ะเหยียนชัยหัวนะคะ เดี๋ยวเราเบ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 าไฟก่อนค่ะ ค่ะมันก็ใส่ ใส่ผัก เหยียนชัยหัวค่ะ แล้วก็ อันนี้ กวางตุ้งนะคะกวางตุ้งดอกนี่เขาจะเรียกอิ๋วชัย อิ๋วชัยนะคะ ไปเลยค่ะ เราชอบกินยังไงแล้วก็ใส่ไปงั้นนะคะเดี๋ยวคนชอบกินผักนี่ค่ะ แล้วก็มีตามด้วยผักชีลาว ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตายแล้วค่ะ แกงปลายายพรนะคะ ปิดไว้ค่ะ ไม่ต้องไปคนเลยนะคะ เดี๋ยวปลามันจะเปื่อย ก็ไม่ต้องเปิดไฟแรงมาก ผักเปื่อยก็ใช้ได้นะคะ มีบ้านเองเขาเรียกต้มปลา ต้มปลาค่ะ ปลากระพงขาว แต่ยายพรมีไอ้ใบมะขามอยู่ข้างนอก แต่ยายพรจะไม่ใส่ค่ะ ต้มแบบนี้กินอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ไอ มันวะแล้วค่ะ ตอนนี้อาการมันดีขึ้นเยอะ ยายพรก็อยากกินแบบนี้ ยายพรก็อยากกินแบบบ้านเองนี่ อันนี้มันไม่ใช่สูตรของใครนะคะ เป็นสูตรของยายพร ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นค่ะ ถ้าไม่ นี่ค่ะ นี่เปิดมา โอ้ย หอมแล้วค่ะ มันก็เหมือนต้มอ่อมปลาแล้ววะนี่ อยู่บ้านเองก็ไม่เคยใส่ผักไอ้แนวนี้หรอกเนี่ย ไม่ต้องคนเนาะค่ะ เนี่ย ให้มันเปื่อยๆ ข้างบนนี่ ปลามันจะเละ เดี๋ยวยายพรต้องชิมดูก่อนเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อร่อย โอ้ย อร่อยหลาย เดี๋ยวใส่ปลาร้าอีกจักหน่อย นักปลาร้าเดี๋ยวฉัน นักปลาร้าเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเอาใส่ถ้วยนี้ดีกว่า เพราะว่าถ้วยนี้ติดพริก เพราะว่ากินปลาร้ามาตั้งเกิด อยู่โคราชกินปลาร้ามาตั้งเกิด พี่น้อง โอ้ย อร่อย พี่น้องใครอยากกินก็มาเด้อ ใครอยากกินมาเด้อ <coughs> โอ้ ไอไว้โลแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาละ เอาละ เริ่ม พี่น้อง ตอนปลายายพรไหมนี่ นี่ค่ะ ตอนปลา <coughs> โอ้ย เผ็ดพี่น้อง อร่อยพี่น้องดูค่ะ โอ้ ค่ะ อร่อยที่ขวดนี้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวดูผักเปื่อยยังนี่ พี่น้อง เราเปื่อยเยอะกับผัก แต่ว่าก็เปื่อยๆ ถึงอร่อยผัก ปลาเนี่ยมัน นี่แหละราคาปลาเนี่ย เดี๋ยวยายพรดูผักก่อน เปื่อยยัง นี่ค่ะ อย่างนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวยายพรก็จะปิดฝาไว้จักหน่อยก็เอาแหละ ปลาเปื่อยๆ ไม่ไปแล้ว ปลาเละ ถ้าปลาเปื่อยแล้วมันก็จะมีวิตามินอยู่ในปนตะผักนี่แหละ ซดน้ำเอาพี่น้อง เพราะว่ายายพรไปซื้อปลานิลมันไม่มีปลานิล ยายพรไปซื้อปลานิลไม่มีปลานิลค่ะ มีแต่ปลากระพงขาว เลยก็ซื้อมาตัวหนึ่ง 80 กว่าบาท 89 บาท 90 บาท เอามาต้มอยากกินแบบนี้ ยายพรชอบกินแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเราเกิดมาจากท้องนาท้องไร่เรากินแบบนี้แหละ เดี๋ยวถ้าบ้านเองไม่ใส่ผักนี่ดอกเด้อ ใส่ผักชี ใส่ผักชีแล้วก็เอาใบมะขามใส่ มันจะได้ออกหวานๆ เปรี้ยวๆ หิวแล้วพี่น้อง กลิ่นออกแหละ อ๋อ ยายพรก็ตัดคลิปไม่เป็นนะพี่น้องเด้อ ถ้าดูแล้วมันไร้สาระก็ดูไปเถอะ <laughs> เพราะว่าตัดต่อไม่เป็น ดูเขาสอนก็ดูไม่เป็นหรอก ดูไม่ค่อยเข้าใจอะไรง่ายๆหรอก <laughs> เพราะว่าเราเฒ่าเนาะ เพิ่งกลับจากทำงานมาก็ชุดนี้แหละพี่น้องเนี่ย ผมยังไม่ได้อาบน้ำ มาต้มปลากินก่อน ตอนนี้ไต้หวันก็จะบ่ายโมงละ ตอนนี้ไต้หวันกี่โมง 12 โมง 40 พี่น้อง คงสุกแล้วแหละ เดี๋ยวยายพรปิดให้มันระอุ ระอุอยู่ในนี่เนาะ ระอุ ระอุ ภาษาโคราชเด้อพี่น้อง ระอุ มันจะระอุอยู่ในนี้ กินคนเดียวเอาช้อนชิมไม่เป็นไรหรอกพี่น้อง นี่ปลา พี่น้องปลา นี่เขาเรียกว่าแกงปลากระพงขาวใส่สารพัดผัก ของยายพรนะพี่น้องเด้อ นี่แหละ ข้างนี่ยายพรต้มให้ดูแล้ว เดี๋ยวยายพรก็จะกินให้อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็จะมานั่งกินนะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานไปหาหมอ เมื่อวานนี้ยายพรไปหาหมอแล้วก็ไปเอ็กซกวงน่ะ เอ็กซกวงว่าเราไอเยอะ แล้วก็ดูหลอดคอนี่ หลอดคอแล้วก็เจาะเลือด ว่ายายพรเป็นคนเลือดจางด้วย เอาเวลาไอหมอก็บอกว่าไอจนไอหลอดลมเนี่ย ข้างในเนี่ย ที่ลมหายใจเราเนี่ย ที่เส้นอยู่ข้างในมันจะเอียงเลย เขาบอกว่าอย่างนี้ เพราะว่ายายพรไอเนี่ย ยายพรจะไอเป็น 2 เดือน 3 เดือนอย่างนั้นแหละ แต่ว่าหายเมื่อไรก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราลืมไปเลยว่ามันหายเมื่อไร แต่คนอื่นเขาบอกว่า โอ้ เห็นเธอไอแล้วสงสาร เขาเลยแนะนำไปให้หมอคนนี้ ทีนี้เราไปเองเลย เลิกงานเราก็ไปเองพี่น้อง ทีนี้ยายพรก็เอาไว้แค่นี้เด้อ เดี๋ยวเจอกันใหม่ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง ยายพรก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปดอก ก็ถ่ายแมวเบิ้ง ถ่ายอะไรเบิ้งไปก็อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าเราก็ไปตามธรรมชาติ เราไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดกับเขา เพราะว่ายายพรไม่มีเวลาด้วย แล้วก็พูดก็ไม่ค่อยเป็นนะเขาพี่น้อง เราไม่ได้เรียนหนังสือสูงกับเขา เราก็เอาแค่นี้แหละ ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ แต่ทำไป ใครอยากแวะมาดูก็มาดูเด้อพี่น้อง นี่แหละคนบ้านเองทุกคน โคราชบ้านเองเด้อ รักทุกคนนะ ไม่ใช่คนโคราช ยายพรก็รักคนไทยด้วยกัน รักหมดทุกจังหวัดแหละเด้อพี่น้อง แล้วก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำ แล้วก็สู้ๆ สู้ๆ ถือกล้องด้วยพี่น้อง บ๊ายบาย รักเด้อ รักเด้อ สวัสดีเด้อ